อืมตอนนี้มาเล่นเกมบนเว็บเว็บหนึ่งนะครับผม ชื่อว่า เกมหาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูนะ เออ มีวัวกระทิง โอ้ ไม่ได้แดกหรอก โอ้ยโอ้ยอืมชิลมาก ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย เอ้ย สวัสดีพวก วิ เอ้ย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  อืม วิเชียเอ้ย เอ้ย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  ยุงกัดยุงกัดแป๊บนึงแป๊บนึงยุงกัดอย่าเพิ่ง โอ้ยยุงกัด โอ้ยถอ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 ย โอ้ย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  เออเกือบไป อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฮึบฮึบฮึบ ไม่ได้แดกไม่ได้โอ้โห ไกลละอี อืม เรียบร้อยครับไม่ได้แดก ไปต่อไป ต่อไปเราจะเลือกข้างล่างหรือข้างบนดีวะ เอ่อข้างล่างนี่ เรา ไปข้างล่างดีกว่า นะ ไป ตีใครวะเขาเนี้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊ เฮ้ยเหี้ยอืม อืม เจ๊นี่ไล่ผมไม่ทันหรอกผมจะบอกให้ โอ้ยเหี้ยผมตกน้ำ อืม โอ้ เฮ้ยเจ๊เจ๊ใจเย็น บอกตรงว่าเจ๊ไม่ได้แดกผมหรอก จังหวะนี้เนี่ยโอ้ยผมยิ่งกว่าฟรีรันนิ่งจะบอกให้เกี่ยวอะไรกับฟรีรันนิ่งวะ เอ้ยเอ้ยเจ๊ ใจเย็นดิ <laughs> โอ้เจเต้ โอ้ยโอ้ยติดติดติดเจ๊ใจเย็นนะเจ๊จะไล่ผมทำไมเจ๊คิดอะไรกับผมมันเนี่ย ให้ตายเถอะ เอ้ยเย็ดเคผ่าน อืม ไปไหนดีวะ ไปนี่เลยด้วยกันไปไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะ ไป ฮึบฮึบโอ้ยลุงลุง ไม่ใช่ลุงอะตัวเฮียไม่รู้ โอ้โอ้ ใจเย็นดิ ฮึบ ฮึบ ไม่ได้แดก ถึงจะติดติดชัดๆนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร อื้อหือ อ้าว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  ไปเรื่อยๆ เฮ้ยใจเย็นดิ ลุง ไอ้เชี่ยลุงใจเย็น ไป ฮึบฮึบ ง่ายกว่าที่คิดว่ะ ไป อุ้ยรู้สึกอันนี้จะงานหยาบ โอ้ โอ้ โอ้ยลุง ลุงจับผมได้ไงเนี่ย ไม่ยอม จังหวะนี้มันยอมมันไม่ได้ โอ้ เอาแก้วอย่าโดนเตาถ่านเหี้ยนี้ใช่ไหม ได้จัดให้ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยลุงไม่ได้แดกไม่ได้แดกลุงไม่ได้แดกหรอก ฮึบฮึบ ผมนี่โดดไม่เป็นจังหวะเลยครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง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  อือหือ ทำไม ฮึบฮึบโอ้ยลุงอย่าลุงไม่ได้แดกผมบอกผมบอกได้เลยจังหวะเนี้ย <laughs> โอ้ โอ้ย ฮึบ ฮึบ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 ลุงไม่ได้แดก เฮ้ยลุงหลบพี่ลุง ลุงมาอาบอบนวดกันใช่ไหมเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วลุงขอบทำไงอ่ะอุ้ยขอบใจลุง โอ้โห อือหือติดลุง ลุงมานอนเลยตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยลุงตามมาแล้วลุงอยา ลุง ไอ้ลุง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  โอ้ย ไม่ตายเหอะ ปวดหัวลอย นี่มันคำ ใครไม่รู้เอ้ยเฮีย ชิบหายแล้ว ผมนี่โดนลุงจับเลย ฮึบอุ้ย จังหวะนี้ลุงไม่ได้แดกผมบอกตรงๆ โอ้ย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  ลุง ไอ้เหี้ยลุง มาเอาดีๆแล้ว ฮึบไอ้ลุงลุง ได้แดก รอดตัวไป เฮ้ยชิบหายแล้ว ไม่ไม่ไม่เราต้องตั้งสติให้ดีกว่านี้ อืม ฮึบฮึบเอาลุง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  ลุงไม่ได้แดกหรอกอุ้ยไอ้เชี่ยลุงทำไมลุงโหดจังวะ ไม่ได้หรอก เราไม่ยอมแพ้หรอกไอ้ลุงต้องต่อยคนเดียว แค่ลุงอาบอบนวดคนเดียว <laughs> โอ้ ฮึบฮึบ นี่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 โอ้ยโอ้ย หืม ฮึบอือหือ ลุงขอเหยียบหน่อยเออ โดดไป หืม ผมนี่โดดเร็ว โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยลุงมาแล้วลุงมาได้ไงวะทำไมลุงแม่งมาเร็วชิบหายเลย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยเหี้ยลุง โอ้โหโอ้ลุงลุงลุง อืม ไอ้ลุงอย่ามานะ ไอ้ลุง ไอ้ลุง ลุงไม่ได้แดกหรอกเฮ้ยลุงลุงไอ้เหี้ยลุง ลุงไม่ได้แดก ลุงไม่ได้แดกผมหรอกผมบอกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บเฮ้ยเหี้ยลุง อึ๊บ เกือบไป อืมเฮ้ย เฮ้ยลุงไม่เอาดิลุงอย่าเด้งลุงพุงอย่าเด้ง ลุงพุงอย่าเด้งลุง โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อึ๊บอืม ลุงผมขอเหยียบหน้าทีเออขอบใจลุง ไป ถ้ามีเสียงแป้นพิมพ์ดังไปก็ขออภัยนะ โอ้โหโห ปึ๊บตรงนี้แหละต้องระวัง ลุงลุง โอ้ ลุง ลุงทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง อุ้ย อืม จังหวะนี้แล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอทำสคริปต์แป๊บนึง ผมขอสคริปต์เอ้ย ผมจะตัดไปตอนที่แม่งชนะเลยแล้วกันนะ โอ้กลับมาอือหือ กว่าจะผ่านนะ ให้ตายเถอะ มา รู้สึกว่ามันจะยากกว่าเก่า วิ่งสิครับ โอ้วัวเยอะเหรอ น่าจะง่ายอยู่นะ วัวไม่ไม่ไม่อาจจะเป็นวัวที่ถูกอัปเกรดมา เพราะว่าด่านแรกนี้เราวิ่งตอนกลางวันใช่ไหมนี่มันคือตอนกลางคืนไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โอ้พี่วัวโอ้ยเหี้ยวัวโอ้พี่วัวพี่วัวครับขอโทษครับพี่ อืม ไม่นะ โอ้โห โอ้โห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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ฮึบ แล้วตึ๊บชึบชึบ ชึบ ไม่ได้แดกครับอือหือ โอ้โอ้โอ้ อึ๊บนะ อึ๊บโอ้ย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  อึ๊บอือหือ เฮ้ย ไม่นะ อย่าบอกนะมันจบแค่นี้ อ้าวกลางวันแล้วเหรอ นี่กลางวันแล้วเหรอ ไม่ตายสิ เจ๊เต้ ในที่สุดเราก็ชนะนะ แหม แหมก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แหม เอ้ย แต่ลองกดดูนะ โอเคครับ บาย เจอกัน part หน้า part หน้าเราจะมา cast เกมอะไรก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม